ครับผมจิกิดูไปดูปูนาวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะ วันนี้จะมาแนะนำเกมที่น่าเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch ถึงคิวของเกมอะไรไปรับชมกันครับ และแล้วก็มาถึงคิวของเกม GOLAZO เป็นเกมอินดี้นะฮะ เกมฟุตบอลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในตัวเกมจะเป็นยังไงนะฮะ เปิดมาก็จะเป็นนี่นะครับ เมนูหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ เข้าฉากมาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ กรุณารอสักครู่นะครับ อืม ก็จะบอกถึงบริษัทผู้ผลิตนะฮะ
Golazo!
GOLAZO เป็นเกมฟุตบอลอินดี้นะฮะ อีกหนึ่งเกมนะครับ ถ้าใครหาเกมอยากเล่นเกมฟุตบอลแล้วราคาถูกๆนะฮะ ไม่ถึงเงินนี้มันไม่ถึงฟีฟ่านะครับ ก็ลองดูเกมนี้นะครับ อ่ะ เป็นว่าเราเข้ามาดูกันว่าข้างในตัวเกมจะเป็นแบบไหนนะฮะ กดเข้าต้องกด แอล อาร์ พร้อมกันนะครับ อ่า โอเค นะครับ ไปละ รอสักครู่นะฮะ กำลังโหลดอยู่นะครับ
Quick match.
อ่า นะครับ เข้ามาก็จะเป็นเมนูหน้าหน้าตาแบบนี้นะฮะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่หัวข้อนะครับ ด้านบนนะฮะ กด แอล อาร์ นะฮะ
International Cup. World League.
นะครับ
Locker. World International Cup.
ก็เรามาดูกันตรงนี้ก่อนนะครับ
International Cup. Locker.
ล็อกเกอร์นี่ก็คือว่าเราจะต้องเก็บเหรียญนะฮะ ให้ได้ แล้วมาซื้อ accessory ซื้อ
Jerseys.
นี่นะฮะ ซื้อฟุตบอล ซื้อสตาร์ท ซื้อท่าเชียร์นะครับ
Cheers.
นี่ท่าดีใจ ผมซื้อไปแล้วนะครับ จะเขียนว่า purchase ก็ซื้อไปแล้วนะฮะ อันนี้ห้าร้อยบาทท่าหมุนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะฮะ
Snickers.
นี่จะเป็นลูกฟุตบอลนะครับ
Balls.
นี่ก็จะเป็น
Jerseys.
นักเตะนะครับ แล้วก็จะเป็น
Accessories.
accessory ชุดแต่งกายของประตูนะฮะ นะครับ อ่ะ มาดูอันนี้
World League.
อันนี้ก็จะเป็น World League นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ จะมีทั้งเอเชีย ยุโรป แอฟริกานะครับ อเมริกานะครับ ก็เล่นเป็น World League นะครับ
International Cup.
อันนี้ก็จะเป็น International Cup นะครับ จะเป็นถ้วยนะฮะ
Quick match.
อันนี้ก็จะเป็นแบบเล่นแบบไวนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักหนึ่งรอบนะฮะ เราจะเลือกเป็นอะไรดี เอเชียนี่รู้สึกว่าจะไม่มีประเทศไทยนะครับ ยุโรป อ่ะ
Europe.
เลือกเป็นอะไรดี ฝรั่งเศสแล้วกัน
France.
เจอกับ เอเชียเลย
Asia.
เจอกับอะไรดี เจอกับเจแปนนะฮะ มา โอเค ตัวเกมก็จะเป็นเกมฟุตบอลนะฮะ
Select sides.
สามารถเล่นได้ถึงแปดคนเลยเหรอ ข้างละสี่คนใช่ไหมเนี่ย
Choose a formation.
อ่า แล้วก็จะให้เราเลือกว่าจะใช้แผนไหนนะฮะ สามหนึ่งสอง สี่สอง สามสาม สองสี่ จะเป็นฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ อันนี้นะฮะ สามสามแล้วกัน มา Start Match
Let's go.
นี่ก็จะเป็นบอกก่อนนะฮะว่าปุ่มไหนใช้อะไรบ้างนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ
France versus Japan.
อ่า นะฮะ เตรียมพร้อมนะครับ นี่คือโค้ชของเรานะฮะ
Kickoff.
Kick off
It's a sunny day.
อ่ะ ส่งแล้ว ปึ๊บ ลบ กด R บนนะครับ จะสปีด เฮ้ย
Throw it.
สไลด์ได้ด้วย เอ้า เตะ ออกทำไม
Throw in.
ไม่ถนัดเลยมองด้านผ่านหน้าจอ
Shoot.
ฮึบ ประตูรับไว้ได้ โอเค ส่งไป
He's alone against the goal.
เฮ้ย
Great header.
เฮ้ย
Shoot. Goal.
โอ้ย เข้าไปแล้ว
This player is a sensation.
เวลาเข้าประตูก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ จะมีรีเพลย์ให้เราได้ดูด้วยนะครับ นี่นะฮะ ก็ถือว่าทำมาได้
Kickoff.
โอเคอยู่นะ ผมว่าทดแทนกับไปซื้อเกมแพงๆเล่นนะครับ
He's alone at center.
อืมเฮ้ย อืมยิง
France has speed up.
มี power speed ด้วยนะฮะ power power ในการยิงด้วยนะครับ เฮ้ย power speed แล้วตอนเนี้ย เฮ้ย โดนแย่งไปแล้ว อือหือ ญี่ปุ่นมาแรงเหลือเกิน
Throw in.
อ่ะ ทุ่มมา ตอนนี้เรายังมีสปีด เฮ้ย ลบ
This goalkeeper is impossible to beat.
ยิง อือ หือ
Shoot.
เอ้ย
France has power shoot.
สไลด์ ก็จะเป็นตัวการ์ตูนนะครับ ไม่เหมือนคนจริงนะฮะ ก็ถือว่า
Japan has.
ยังพอเล่น ได้อยู่นะ
That was a close one. Goal kick.
สำหรับเกมฟุตบอลในราคาถูกตอนนี้ยังลดอยู่นะครับ ราคาเหลือประมาณ สามจุดเก้าเก้า เหรียญนะฮะ สองร้อยกว่าบาทเอง อืม หลบได้ ยิง
Shoot. That was a close one.
โอ้ ย
Goal kick.
ออกนอกประตูไปได้ กด L ก็จะสลับตัวนะครับ อืม เฮ้ย ประตู
He's alone against the goalkeeper. Throw in. Shoot. Shoot.
เฮ้ย โอ้โห
The post save.
เฮ้ย
Japan has power shoot.
ยัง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  ยังยังยัง โอเค
Second half.
ครึ่งหลังนะครับ
Kick off.
ตอนนี้ครึ่งหลังแล้ว
France has speed up.
เฮ้ย
He's alone against the goalkeeper.
จับไว้ได้ จับไว้ก่อน เฮ้ย โดนแย่งสกัด สกัดไว้
Shoot goal.
โอ้โห โดนยิงเข้าไปอีกแล้ว
This guy is its team's priceless gem.
นี่นะฮะ จะมีภาพรีเพลย์ให้เราได้ดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ
Kick off.
เอาไหม ยิงให้ได้สักลูกสิวะ speed power speed ปุ๊บ ยิง โอ้โห
Goal kick.
ยิงไม่ตรงประตู ตอนนี้ฝรั่งเศสโดนญี่ปุ่นนำไปแล้ว สองประตูต่อศูนย์
He's alone. That was a close one.
โอ้ ย
Goal kick.
เฮ้ย โดนสไลด์ โห สไลด์ตรงนี้เลยเหรอ
He's alone against the goal.
สไลด์หน้าประตูเลยเหรอ
Shoot goal.
โอ้โห โดนยิงเข้าอีก แล้ว
It's a goal! Astonishing! Hat trick.
ผมเล่นอ่อนเองนะฮะ
Kick off.
ตอนนี้ยังลดราคาอยู่นะครับใน eShop นะฮะ ผมคิดว่าเกมนี้ก็โอเคอยู่นะ
France has super tackle.
ทดแทนกันได้นะ กับฟุตบอล กับหน่วยความจำที่ต้องไปเล่นเยอะๆนะฮะ อันนี้แค่หนึ่งประมาณหนึ่งกิกะไบต์เองนะครับ
Japan has speed up.
ถ้าเป็นฟีฟ่าก็จะประมาณ สิบสี่ สิบห้า ขึ้นไปนะครับ อันนี้ลดไปเกือบ
Shoot.
สิบสาม สิบสี่ เมกเลยนะ สิบสี่ กิกเลยนะครับ
He's alone. France has Speed up.
Speed up ลากไปเลย เฮ้ย ส่ง เอ้า ถ้าใครกำลังหาเกมฟุตบอลอยู่นะฮะ เกมนี้ก็น่าจะทดแทนกันได้นะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เอ้ย โอ้โห
France has super tackle. Shoot.
โอ้โห ยิง ไกล
The post saved them.
ชนคาน อุ้ย โดนสกัด
France has throw it.
อื้อหือ เอาแล้ว หลุดแล้ว
He's alone against.
ยิงโอ้ย
That was a close one.
ไม่ เข้าประตูมองไม่เห็น
Goal kick.
มองผ่านกล้องนี่มันลำบากเหลือเกิน นั่นเป็นข้ออ้างของสำหรับคนเล่นเกมไม่เก่งนะฮะ อุ้ย โดนสกัดไปแล้ว อุ้ย
Time's up.
หมดเวลานะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเกม
Japan wins
ฟุตบอลนะครับที่หามาติดเครื่องนะครับ
zero three.
ไว้ทดแทนฟีฟ่านะครับ ถ้าใครไม่ถือว่าเป็นกราฟิกไม่สวยนะฮะ ก็ถือว่าเล่นสนุกเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่า ถ้าใครชื่นชอบก็ลองไปหาดูตอนนี้กำลังลดราคาอยู่นะ เหลืออีกไม่ไม่กี่วันนะครับ ก็จะราคาเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ สามจุดเก้าเก้า เหรียญนะฮะ ที่ผมซื้อมานะฮะ เอาเป็นว่า ถ้าใครชอบเล่นฟุตบอลนะ ลองไปหาดูบน eShop เอาเป็นว่า วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะฮะ จะมีคลิปเกมแนะนำเกมของ Nintendo Switch ให้ท่านได้รับชมเรื่อยๆนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขนะ ไปแล้วครับ
Collect your coins.